วันนี้อารมณ์ไหนคะเนี่ยลูก ลูกทั้งสองแม่ในอารมณ์ไหนคะ ถ้าเขาอารมณ์ ส่วนมากจะเป็น มิสซี่นั่นแหละ
Five, four, three, two, one, go.
ถ้าเขาแบบอารมณ์ชิลๆเขาก็จะไม่มีอะไร เนาะ ถ้าชิบินิ่งๆมิสซี่ก็ไม่เป็นไร ฮะน้องหมานี่แหละคอยแต่จะเย่ คอยแต่จะเย่พี่เขาดูสิจะทนได้สัก ความนิ่งอ่ะจะได้สักเท่าไหร่ ดูความนิ่ง ดูความนิ่งของน้องหมาชิบินะ ว่านางจะนิ่งได้สักเท่าไหร่ นิ่งได้ถึงสามนาทีไหมลูก นะรักกันนะลูกนะ นั่นน่ะเห็นไหมจะไปกวนพี่เขา ยอม
Oh my!
ต้องยอมเอาละเอาละเอาละเริ่มละเริ่มละ เริ่มละเริ่มละ
Oh my!
ไม่ได้โดนตบ พี่เขาอยากจะทำความสะอาดลูก นะมิซี่บางทีเขาอยากอยู่
Help me!
Go.
ส่วนตัวเขา